สวัสดีค่ะ นี่คือช่องปากดีก่อนเกมกับรายการผู้หญิงข้างสนาม รายการนี้ทำให้คนดูฟุตบอลสนุกมากยิ่งขึ้นในสไตล์ของผู้หญิงผู้หญิงเพราะว่านักฟุตบอลมีจุดขายนั่นเอง วันนี้เรามาเริ่มกันที่ สาม อันดับของคู่ที่น่าดูในสัปดาห์ที่ แปด กันค่ะ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างไปดูกันเลย
อันดับที่ สาม แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอล เป็นการเจอทีมเก่าของมาร์ติเนส ผู้รักษาประตูวิลล่าที่ฟอร์มดีสุดๆในขณะนี้ เป็นการวัดกันระหว่างเลโน่โกของปืนใหญ่ที่ว่าใครดีกว่ากัน แถมตอนนี้วิลล่าเกมบุกดูสนุกเกมรับเหนียว ต่างจากปืนใหญ่ที่เกมบุกน้อยเหลือทน ติดตามได้ในวันอาทิตย์เวลาตีสองสิบห้านะคะ
มาถึงอันดับที่สอง เอเวอร์ตันพบกับทีมแมนยูนั่นเอง
มาถึงอันดับที่สอง เอเวอร์ตันพบแมนยูที่น่าดูเพราะว่าอาการแมนยูตอนนี้หนักเอาการไม่เข้าท่าหนักๆแพ้สองนัดติดๆกันเลย ไม่รู้ว่าพลาดนัดนี้อีกนะโอเล่จะได้คุมทีมต่อหรือเปล่า เพราะว่าโค้ชใหม่ก็มารอแล้ว ต้องมาดูกันว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไร ดูว่าอันเช่จะเซฟโอเล่ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือว่าจะกดให้โอเล่โดนไล่ออก ต้องรอติดตามกันให้ดีๆนะคะ
และอันดับที่หนึ่งของวันนี้ก็คือทีมแมนซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มาถึงอันดับที่หนึ่งไม่ต้องพูดอะไรมากเลย มันต้องคู่นี้เท่านั้น แมนซิตี้พบลิเวอร์พูล นี่คือคู่แห่งยุค สองพันยี่สิบ ใครพลาดหมายถึงการจะเสียแชมป์ลีกให้อีกทีมเลย เพราะว่าฝ่ายซิตี้ก็ต้องลุ้นกับเกมบุกว่าตัวหลักๆ จะกลับมาหรือยัง เพราะว่าสเตอร์ลิง ทำงานหนักเอามากๆ ฝั่งลิเวอร์พูลก็เช่นกัน โจต้าและซาร่าก็กำลังฮอตสุดๆในตอนนี้ แต่แผงหลังหนักเอาการ ไม่มีฟานไดค์แต่ได้อาลีซองมายืนเสาให้ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ คู่นี้ลุ้นกันให้ดีๆว่าใครจะชนะนั่นเอง
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สาม คู่ที่น่าดูประจำสัปดาห์ที่ แปด นี้ ยังไงฝากช่องปากดีก่อนเกม แล้วก็รายการผู้หญิงข้างสนามไปด้วยนะคะ เพราะว่านักฟุตบอลมีจุดขายนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย